แกลกแกลก โอ้โห ทั้งแช่ทั้งดึงทั้งดูด
Welcome to Arena of Valor.
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
Prepare to engage.
Chilling.
โอ้โดนเซียวเซียนเลย
Keep an eye on Thorn.
It's as cold as a crypt in here. This party is a little dead.
Attack the Spirit Sentinel. Rally!
เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ย ฉันโดนคนเดียว มันหมายความว่ายังไง ฉันโดนคนเดียว มันหมายความว่ายังไง อ้าวใครมาใครมาใครมาเจริก้ามายังไง โอ้โห แข็งหมดเลย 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 แข็งหมดเลย
Retreat!
โอ้โหเกือบโดน
Dragon and Slayer have
ไปดีกว่า แข็งเม็ดร้าว แข็งเม็ดร้าว ป่าไปไหนต่อจ๊ะมังกรหรือเปล่า
Has been defeated. On my way.
Ice.
Keep an eye on
ไปช่วยโทนไปก่อนไป
Thorn.
เดี๋ยว ช่วยป่าฟาร์มสักครู่ วอลเลนโซนไว้หน่อย ไปแยก อะไรเราอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรนะครับ ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะครับ จะบวกรอกันก่อนนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมมาป่วนนะครับผมมาป่วนแดงแดงเกิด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 เลดเกิดเลดเกิดเลดหรือแดงหรือเขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวเอ้ยเตียวมาว่าเตียวมาเอ้ยเตียวมาเอ้ยถอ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 ย เฮ้ยอเลนเข้าบ่อเลยเหรอ บึ้มตายเปล่าตายเปล่า ตายเปล่า คีบเข้าไหมไม่มีคีบอีก โอ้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 ต้องตายแล้วต้องตายแล้วโอ้ยเตียวเซียน
Defeated.
เตียวเซียนขออีกทีปึ๊บโอ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้ ย
You have been defeated.
ทีมเขา AFK เหรอ ถ้าทีมนาย AFK ทีมเราขอ KFC อะนี่ ก่อนเล็กเกิดเพื่อนก่อนเล็กเกิดก่อนเล็กเกิด มาเร็วมาเร็วเร็วมาเอาก่อนเล็กกันเลย มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมังกรเล็กรออยู่แล้ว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 ได้ไหมเนี่ย มาทอนมา อะไรเซริกะ ยังไงโอ้โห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 ทั้งอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหโอ้โหเยอะมากโอ้โหแย่ แก้ไม่ทันโอ้โอ้โอ้โหเตียว เตียวแช่โอ้ โอ้เซริก้าโอ้ my god โอ้ยโจ๊ก <coughs> เอาเลยเราเข้าแล้ว ทันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ทันโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยหนีแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยพอแล้ว เอา โอ้ยฟอร์เรนเข้าแล้ว สวยเพื่อนเอ้ยช่วยปาหน่อยช่วยปาหน่อย มาแล้วเพื่อน เอ้ยโจ๊กโจ๊กนี่มันยังไงเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย โอ้ยทันไปเนี่ยโอ้ยเกือบแตก โอ้ยถอย โอ้ยอะไรบอกอะไรละเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนก็เกินไป เกินไปเอาเราเลยโอ้โห เพื่อนก็เกินไป โกรธเกลียดกันมาแต่ชาติปางไหนละเนี่ย
Keep an eye on
<coughs> ทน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  เตียวไป เตียวไปเตียวไป ถอยทันปะน่ะ ไปแล้วไปแล้วกำลังขึ้นไปรับกำลังขึ้นไปรับ กลางกลางกลางอย่าลืมเคลียร์กลางด้วย
Ally has been defeated.
อุ้ยโอ้โหเพื่อนขึ้นมารับไม่ทัน เคลียร์กลางด้วยเมจจ๋าเมจจ๋า นี่นางเตียวนี่มันต้องโดนนะเปล่าวะเตียวเซียเนี่ยมันต้องโดนนะเปล่าวะมันต้องโดนเปล่าวะมันต้องโดนปะเนี่ยฮะเตียวเตียวมันคือยังไงของเองเนี่ยฮะเองนี่มันยังไงเองนี่คือมันยังไงเนี่ย หืม ก็นะ ร้องไปดี ร้องไปดีร้องไปดี
Your team has destroyed a
ร้องไปดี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  กลางกลางเพื่อนกลางกลางกลาง มามากลางกลางกลางนี่ กลางมาเลยมาเลยมาเลยจ้ะ เข้าเลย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  ไม่ต้องกลัวเข้าเลย เอาป้อมเอาป้อมเพื่อน
Team has destroyed a tower.
บนบนต่อบนต่อถอยมาถอยออกมาบนต่อบนต่อ บนต่อจ้าบนต่อจ้าเพื่อนบนต่อจ้า ระวังอีนางเตียวอีนางเตียวแต่เรามีล้างเรามีล้าง เอาเลสมันก็ไปก่อนก็ได้เอาเลสมันไปก่อนก็ได้ เวทมันเวทมันคีปดันสวยโอ้ได้บนด้วยได้บนด้วยมาบนบนบนมาเพื่อน มา ฟอร์เรนดันไปเลยเพื่อนเราไอ้นี่อย่างดีเอาเย่
Destroyed a tower. An ally has been
เฮ้ยเอาบนเลยเรา ได้วะ เข้าเลยเขายิงเลยตีเลยตีเลย ล้างนะเพื่อน ไม่มีการ12 นาทีอะไรทั้งนั้น โอ้โหโอ้โหโดนล็อกขาโดนล็อกขาโอ้โหโอ้โหโดนป้อมสวยถอย
Retreat.
อ๋อเขาจะไม่เสียดาวใช่ไหม
You have been defeated.
งั้นตกลงกับเขาไหมคือ
Onslaught.
ห้ามมาบวกกับเรา
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
เอาเพื่อน ไม่บวกไม่บวกให้เขา12 นาที
Holy Dragon has been defeated.
Feel it in my bones.
Keep an eye on Slayer.
แล้วพูดขายไปไหนหมดวะ
Attack
เอ้ยออกมาทำไมอ่ะ <laughs> เออ ว่าเราอยู่ในป้อมเขาออกมารอเคลียร์คลิปอย่างเดียว น่ะออกมาทำไมเซริก้า
Pay attention to middle lane. Dark Slayer has been defeated.
เราจะให้ไม่ให้เขาจริงๆเหรอเนี่ยไม่ให้สิทธิ์เขาเลยเหรอ เราจะไม่ให้สิทธิ์เขาเฉลย ถอยถอยถอย เหมือนแก้เขาเลย ให้เขาไปเถอะ12 นาทีเขาจะได้ไม่เสียดาวใช่ไหม แล้วเราได้ดาวหรือเปล่าวะ เขาไม่เสียแล้วเราได้ดาวปะเนี่ย
This party is a little dead.
ปล่อยเขาเลยไอ้นี่เลย ให้เขากันบ้านไป12 นาทีค่อยเล่นก็ได้มั้ง ได้อยู่มั้ง12 นาที
You will learn to fear.
เอาป้อมเขาให้หมดก็พอมั้ง
Your team has destroyed a tower.
ใจเขาใจเรานะ
Cold as ice.
ถอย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 เพื่อนพอพอ
Chilling.
เอาไม่ได้เหรอเอาไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งดิ โอเค ไม่ได้ก็ต้องฆ่าแล้วแหละ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
It's as cold as a
ครบแล้วนะ12 นาทีแล้วนะ โอเค ตามสัญญาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยไงน้ำใจงามทีมเรา โอ้โห